ไม่รู้อะไรแต่ก็จะกินก่อน เนาะ น่ากินมากเลยอ่ะ อืม ดับเสือที่หิวกระหายได้เลยอ่ะ อร่อยจัง
เสืออยู่ในปากด้วยเหรอ ฉันขอปากเยอะๆ
เก็บของก่อนเดี๋ยวจะถ่ายต่อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสิเอาไว้ถ่ายก่อนมาแอบกินนี่ทำไมเล่า ต่อแป๊บนึง ชอบขโมยกิน สวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะฮะโอ้ยเห็นสวยงามบนโต๊ะเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่ามันจะคืออะไร หลายๆคนก็อยากจะกินอะไรแซ่บๆนะฮะโดยเฉพาะเวลาดึกๆดื่นๆค่ำคืนเช่นนี้หุ่นอย่างเราๆเนี่ยคงจะเดาได้ว่า <laughs> มึงกินตอนดึกๆแน่ๆเลยทีเดียวเชียว เวลาเขาบอกว่าช่วงกลางคืนนี้เราควรจะหลีกเลี่ยงเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะเพราะว่า แป้งไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้ใช้พลังงานตอนช่วงคืนหนักเช่นกับตอนกลางวัน แต่ว่าด้วยความอยากกินและความหิวเนี่ยฮะ มันจะทำยังไงได้เราก็ต้องหาอะไรบางอย่างที่เราจะเอาเข้าไปในร่างกายเราเพื่อให้มันคลายหิวนะเป็นความสุขด้วย <laughs> สำหรับคนอ้วนแบบเรา แต่เราต้องหลีกเลี่ยงแป้งครับดังนั้นวันนี้เมนูนี้จะเป็นเมนูสำหรับคนที่ชอบทานดึกแล้วก็บางคนชอบทำเป็นแบบนี้กินเบียร์ไปด้วยมีสิ่งนี้ไปด้วย แล้วแถมเขาเรียกอะไรนะมีโปรตีนนะครับเขาบอกว่าถ้าอยากกินของเล่น กินขนมกินของหวานให้เปลี่ยนมาเป็นสิ่งนี้นั่นก็คือ ไข่ครับ เมนูวันนี้มีวัตถุดิบหลักเป็นไข่ไปลุยกันเลย เวลาแรปนะครับ คืออย่าให้มันเหลืออากาศเลยนะต้องปิดให้สนิทนะครับ นี้ โอเค แล้วเราก็จะเอาไปใส่ เตาไมโครเวฟกันเลย นะครับ ทีนี้เวลาในการใช้นะครับใช้เวลาประมาณไข่3ฟอง ประมาณ 4-5 นาทีนะครับ เอาไป5นาทีเลยกันเพื่อความสุข ในขณะที่เรารอไข่มันสุกนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าดูแล้วมันติ้งไปแล้วรอบนึงแล้วปรากฏว่าตัวเนื้อไข่สีขาวไข่ขาวครับยังไม่สุกนะครับเราก็ เพิ่มเวลาในการที่เราจะใช้ไมโครเวฟต่ออีกสักประมาณ 1-2 นาทีนะคือเอาให้มันสุกให้ทั่วแล้วกันอย่าให้มันเหลือเป็นน้ำยางมะตูมหรือไข่ขาวยังเป็น น้ำอยู่อันนั้นจะไม่ work ต้องสุกแบบ complete แต่แบบนี้รับรองไม่ไหม้นะครับ ในขณะที่รอเราก็จะมาเตรียมนะครับก็จะเอาอะไรพริกซอยนะครับหอมซอยนะครับ ไข่นะครับเราเอาออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้โอเค สุกหมดนะครับเราก็จะมาแงะออกมา ครับ เราได้ไข่ดาวนี่ถ้าเกิดสมมติไม่เอามาทำอาหารก็แค่ ถ้าอยากกินขนม แต่ว่าเราไม่อยากอ้วนนะครับเราก็เอาทำแบบนี้นั่งกินชิวๆเพลินๆได้เลยเย้ แล้วเราก็มาหั่นครับ ยิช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  โอเคตอนนี้เราได้แล้วนะ ต่อไปนะครับเราจะเริ่มการปรุง โดยที่เราจะไม่ใช้หม้ออีกต่อไม่ใช้กระทะเลยนะครับไม่ใช้ความร้อน ลูกมือขาลาลาขอน้ำร้อนหน่อยครับ เดินระวังกล้องนะครับ ส่งแบบนี้โอ้โหมันไม่เหลือหูไว้ให้เลยครับ เราใช้เนี่ยแหละครับช้อนเลยล่ะ ตวงไปยึบ2 2 3 4 5เท่านี้ เนี่ยไว้นี่แหละ ปรุงรสสิครับปรุงเลยครับไม่ต้องพูดเยอะใส่น้ำปลาร้าลงไป1นี่ เท่านี้เหรอเท่านี้เอาแค่นี้ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเจ้มจน น้ำปลาร้าน้องพรนะ น้ำตาลลงก่อนนะจ๊ะตอนช่วงน้ำร้อนๆนะคะ ไม่งั้นแล้วอาจจะแบบว่าไม่ละลายได้นะฮะ ช้อนเคลิบเหลือเกิน เอาใหม่ ใส่ไปประมาณสัก อย่าติดหวานนะครับใส่สักประมาณ1ช้อนชาพอ ช้อนโต๊ะเลยแล้วกัน แต่อย่างว่าบางคนชอบหวานบางคนไม่ชอบหวานเนาะ ให้มันละลายนะครับ เราใช้โขกสามเกลอนะครับแทน เขาเรียกคนอีสานจะเรียกผงนัว <laughs> อันนี้แม่งนัวไม่นัวไม่รู้ละแต่มันใส่อะไรก็อร่อย เราใส่น้ำตาลไปแล้วต่อไปมะนาวครับ มะนาวนี้จงระวังให้ดีนะครับว่าอย่าเปรี้ยวจนเกินไปนะสองชา สามชาเดี๋ยวเติมได้นะครับ ทุกอย่างเราเติมได้นะครับ โอเค พริกป่นลงไปจ้า ใส่พริกป่นตามใจชอบที่เราเองชอบ ทำไมอ่ะ พริก6ที่ไหนกันล่ะพริก5แม่แห่สองชิ้นนี่นะสองอย่างนี้นะ ประจำบ้านนี้เลยนะฮะชอบแซ่บๆนี่ต้องติดไว้เลยนะครับ บางทีเราใช้ผงชูรสมากเกินไปเราไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้เจ้าผงชูรสเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสารสังเคราะห์เนาะแต่ว่าอันเนี้ยครับ มันมีครบสูตรของมันพอใส่แทนผงชูรสปุ๊บเนี่ยโอ้นัวทุกเมนูจริงๆนะนัวทุกเมนู ส่วนน้ำปลาร้าของน้องพรนะบอกเลยว่าน้องพรก็ดีน้องพรก็มีบางทีหิวมากๆไม่รู้จะทำไงมาม่า พอมาม่าปุ๊บ คาร์โบไฮเดรตสะสมในร่างกายเยอะเกินไปนะครับใช้เป็นไข่แทนแล้วก็มีแต่ผักแบบนี้รับรองว่าอร่อย แถมไม่ทำลายสุขภาพด้วยขอบคุณมากสำหรับการติดตามในแต่ละเทปแต่ละเทปนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สุดเลยคือคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจใดๆก็ตามกดไลค์กันไว้กดแชร์สักนิดนะครับแต่กดตามมาไว้นี่ก็สุดยอดแล้วครับเป็นเพื่อนกันในที่นี้ครัวง่ายๆของ Make it Easy สามารถเป็นเพื่อนคุณในยามที่ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไม่อยากจะเรื่องมากอยากจะเซฟเวลามากๆเตาไมโครเวฟนะครับคือครัวสมัยใหม่ส่วนใหญ่เป็นใช้เป็นไฟฟ้าเราก็ กลางค่ำกลางคืนก็สามารถทำอาหารได้ง่ายๆแบบนี้ไม่ลำบากข้างบ้านด้วยนะครับขอบคุณมากพระเจ้าอวยพรขอให้มีความสุขกับทุกๆมื้อครับ สวัสดีครับ เนี่ยเดี๋ยวมากินได้เลย
เย้ ห้าม
เอาไปแล้ว
Bisa.